เอ๋ย ปู่ที่มาเนาะละแม่นกราบก้ม ขอพรเนาะเจ้าองค์ปู่ ขอสิ่งใดเนาะให้เพิ่นฮับฮู้ สมดังละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอ สมพรละสมพรเฮาเด้อ กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิต ให้บุญหนุนนำ ลูกหลานสายศีลสายธรรม ขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรม รวยน้ำใจให้มีสุขล้น หมดยากทุกความกังวล จากปัดพ้นไร้โรคโรคา เจ้าเอ๋ย กกอกเฮาเนาะละแม่นถิ่นนี้ กกตูมดงหลวงนั่นทาน มุกดาหารเนาะละแม่นเมืองนี้ มีแท้ตั้งแต่สิ่งดี เมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย เมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย เจ้าเอ๋ย รัตนาเนาะผู้ลำลอง แต่ก่อนเนาะเจ้าไหว้ปู่ ขอกุศลเนาะละแม่นอยู่ สู่แม่นโด่งดัง หมอลำสายธรรมปู่เอ๋ย หมอลำสายธรรมปู่เอ๋ย ปู่เอ๋ยละปู่เอ๋ย ปู่เอ๋ย ท่านเอ๋ย ออสิลำเนาะละแม่นลงไว้ สุขใจเด้อเจ้าทุกท่าน มีความสุขเนาะละแม่นทุกท่าน เงินล้านละแม่นล้นเข่ง รวยศีลรวยธรรมนำเด้อ รวยศีลรวยธรรมนำเด้อ นำเด้อละนำเด้อนำเด้อ
ก็ ขอบคุณนะครับนางรำทุกท่านนะครับ ที่
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
ได้มารำนะครับถวายองค์พ่อปู่ปาริจิตนาคราช ก็ ดีใจนะครับที่เห็น นะครับชาวบ้าน ผู้ใหญ่นะครับเยาวชนทุกท่านนะครับที่เดินทางมานะครับพร้อมเพรียงกัน600 ท่านนะครับ <coughs> ไม่รู้จะครบหรือเปล่า
<laughs>
ครบไหมครับ ครบ <laughs> ครบค่ะ <laughs> หันไปซ้ายทีขวาทีครบค่ะ ดูวังเวงคนไม่ครบรู้สึกน้อยนะครับ
โอ้เป็นภาพที่สุด ยอดนะฮะแห่งความสวยงามนะฮะแห่งความประทับใจ
ก็ รวบรวมนะครับเดินทางไปที่
นะอีกวันหนึ่งในวันนี้นะครับทุกท่านนะฮะ
นะครับซุ้ม นะครับที่เป็นซุ้มกาแฟนะครับ
นะเราใช้นางรำทั้งหมด599 นางรำนะฮะ2อำเภอนะอำเภอบ้านม่วงนะฮะแล้วก็อำเภอ
ก็ 600 ท่านนะครับก็คงประมาณ5 โมงเย็นนะครับ5 โมงเย็น
วานรนิวาสนะครับผม
ก็จะจ่ายเสร็จนะครับ5 โมงเย็น
นะนอกจากการรำรอบลานหลวงปู่แล้วเรามีการรำในสวนหย่อมด้วยนะฮะวันนี้นะครับหลายท่านอาจจะยังไม่ได้เห็นทุกมุมนะฮะ
นะครับ ก็ ท่านใดที่เหนื่อยนะครับก็นั่งพักก่อนนะครับเก้าอี้ก็มีนะครับนี่บริการตัวเองเด้อ บริการตัวเองเด้อเก้าอี้นะครับนั่งพักได้เลยนะครับ มันจะ
นะเรารำทั้งหมดนะฮะ
เมื่อยนะครับเมื่อยแข้งเมื่อยขาเนาะ
ห้าจุดนะครับผม
ลำนะครับบาสโลปเมื่อกี้นะครับ
นะทิศเหนือทิศใต้ทิศตะวันออกทิศตะวันตกรอบลานหลวงปู่แล้วก็ในสวนหย่อมด้วยนะฮะเพราะว่า
ก็เป็นครั้งแรกเนาะที่ นางรำได้
นะครับ โดยพื้นที่รอบลานหลวงปู่นั้นนะฮะ
ประยุกต์ท่ารำนะครับ
จุนางรำไม่ครบนะฮะเลยต้องมีการมารำอยู่ในสวนหย่อมด้วย
เสริมบาสโลปเข้าไปนะครับ
เพียงแต่ว่ากล้องพี่เสือนั้นไม่ได้มาตั้งถ่ายอยู่ตรงมุมนี้นั่นเองนะฮะทุกคน
ต่อไปก็จะมี แรปโยเข้ามาอีก นะครับนะ
นะครับคือคนที่รำเนี่ยก็ตั้งกล้องเอาไว้นะฮะไม่ได้เดินถ่ายคลิปนะฮะผมนะครับ
ฝึกเอาเด้อแรปโย นะ ไมเคิลแจ็คสันนะเคยเต้นอยู่บอก
อันนี้
ของใครโอ้ยตุ้มหูเงินใครหลุด
มาจากบ้านอะไรครับผม
มันทางไร
อยู่อำเภออะไรอ่ะ
นะครับ เป็น
อำเภอวานอนนี่เอง
เขาเรียกอะไรเนี่ย
อ๋อตำบลกุดระคำอ๋ออันนี้มากี่ครั้งแล้วครับ
เหมือนกับ พญานาคเนาะ
อ๋อครั้งแรกนะฮะ
กับตุ้ม